สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พามาชมตัวอย่างนะคะ ผลงานปากกานะคะ พร้อมเลเซอร์ชื่อนะคะ ก็มีทั้งปากกาที่เป็นด้ามเดี่ยวแล้วก็ตัวเซตนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ดูกันนะคะว่ามีรุ่นอะไรมาฝากบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นตัว อ่าปากกา วี ไอ พี กล่องเซตนะคะ มาปากกาลูกลื่นคู่กับดินสอนะคะสำหรับรุ่นนี้คือรุ่น Sonnet ศูนย์เจ็ด นะคะ Rack Back จี ที นะคะ ด้ามสลิมนะคะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นด้ามดำเงานะคะ Sonnet ศูนย์เจ็ด นะคะอ่ามาเป็นแหนบสีทองนะคะ มีคำว่า Parker Sonnet แล้วก็ Made in France นะคะ body ของตัวนี้จะเป็นด้าม slim นะคะ ก็ขนาดเล็กนะคะ จับกระทัดมือนะคะ ตัวนี้เป็นด้ามลูกลื่นนะคะ ก็มาคู่กับตัวนี้จะเป็นตัวดินสอนะคะ ทรงแบบหมุนเช่นกันนะคะอ่าสำหรับตัวนี้นะคะ ก็มาเป็นสีเดียวกันเลยนะคะ เป็นเข้าชุดกันนะคะ ชุดนี้เราก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ก็ลดเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับชุดนี้ค่อนข้างคุ้มมากเลยนะคะ โอเคนะคะ ก็ลองมาดูเนี่ยค่ะ อย่างอันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นด้ามดำเงาใช่ไหมคะ ตัวนี้จะเป็นดำด้านนะคะ อ่า เป็นรุ่นเดียวกันนะคะ อ่า สำหรับรุ่นดำด้านก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้ามเดี่ยวอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ โอเคนะคะ เป็นลูกลื่นแบบหมุนนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น อ่า ดำ ถ้าเกิดเรียกนะคะ ตัวนี้คือ Sonnet ศูนย์เจ็ด นะคะ ด้ามสลิมนะคะ Matte Black จี ที แล้วก็ Rack Black จี ที นะคะ สามารถเลเซอร์ชื่อได้สีทองนะคะ สามารถเลือกฟอนต์ได้นะคะ ก็สำหรับในส่วนของตัว Sonnet ศูนย์เจ็ด นะคะ มีทั้งขนาดที่เป็นขนาดมาตรฐานแล้วก็ขนาดสลิมนะคะ แล้วแต่ความชอบของลูกค้านะคะ สามารถเลือกได้นะคะ สำหรับฟอนต์ในการที่จะทำชื่อนะคะ ก็มีให้เลือกหลายแบบนะคะ อย่างตัวนี้จะเป็น อ่า เลือกเป็นฟอนต์ภาษาไทยนะคะ ภาษาอังกฤษตัววัดนะคะ อ่า อันนี้สำหรับตัวขนาดมาตรฐานนะคะ ความใหญ่ต่างกันประมาณนี้นะคะ อ่า body อย่างอื่นก็คือทรงเดียวกันคล้ายกันเลยนะคะ ขนาดความยาวของปากกาก็คือเท่ากันนะคะ แตกต่างกันก็คือที่ อ่า ความอ้วนของปากกานะคะ อ่า โอเค อันนี้คือสำหรับ Sonnet ศูนย์เจ็ด Matte Black จี ที นะคะ สำหรับตัวถัดไปนะคะ ตัวนี้เป็น ไอ เอ็ม นะคะ รุ่นคลาสสิกนะคะ แต่เวลาที่เราจัดคู่นะคะ ที่เพจเราก็มีโปรโมชั่นในการที่จะแถมเป็นกล่อง วี ไอ พี ให้แบบนี้นะคะ อ่า สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีอยู่หลายสีนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกที่จะใช้เป็นสี Lac Black จี ที นะคะ ก็จะมีตัวนี้ อ่า เป็นหมึกซึม Rollerball นะคะ ด้ามแหนบ แหนบสีทอง ด้ามสีดำนะคะ มีระบุว่า Parker ตรงนี้นะคะ ทรงเป็นทรงเปิดปอกแบบนี้นะคะ สำหรับในส่วนตัวนี้มาคู่กับตัวลูกลื่นนะคะ ทรงแบบกดนะคะ อ่า ก็สามารถจะจัดคู่เซตแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดในส่วนของตัวด้ามเดี่ยวนะคะ ถ้าเกิดด้ามเดี่ยวของรุ่นพวกนี้นะคะ ก็จะมีนะคะ อย่างอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นด้ามเดี่ยว เมื่อกี้เวลาจัดคู่นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นก็คือให้พร้อมกล่องตัวเซต วี ไอ พี ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าสั่งด้ามเดี่ยว ก็จะมาเป็นกล่อง Parker แบบนี้นะคะ กล่องมาตรฐานของเขา อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับด้ามเดี่ยวนะคะ ก็ตัว ไอ เอ็ม ตัวนี้ก็มีอยู่ด้วยกันหลายสีนะคะ อ่า สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Lac Black จี ที แบบลูกลื่นนะคะ อ่า ในส่วนของตัวนี้ จะเป็นสี Lac Black เช่นกันนะคะ อ่า ในส่วนของตัวนี้จะเป็นแหนบสีเงิน อันนี้แหนบสีทองนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ เวลาเลเซอร์ชื่อก็จะได้แบบนี้นะคะ อ่า อันนี้สำหรับในส่วนของตัวที่เป็นลูกลื่นนะคะ แบบกดนะคะ สำหรับแบบเปิดปอกนะคะ สีนี้ก็จะเป็นสียอดนิยมอีกหนึ่งสีนะคะ เวลาเลเซอร์จะได้สีออกเป็นทองอ่อนๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็น ไอ เอ็ม Classic สีใหม่ ชื่อว่า Dark Espresso นะคะ ก็เป็นทรงเปิดปอกเช่นกันแบบนี้นะคะ ตัวด้ามของ Parker พวกนี้จะเป็นโลหะทั้งด้ามนะคะ อ่า อันนี้สี Dark Espresso นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวลูกลื่นทรงกด ไอ เอ็ม Classic นะคะ สีนี้จะเป็นสีนิกเกิลนะคะ ก็คือเป็นเงิน เป็นด้ามสีเงินนะคะ อ่า ด้ามสีเงิน แหนบสีทองนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า สีทองออกมาสวยมากเลยนะคะ เวลาเลเซอร์นะคะ ก็จะได้เป็นทองอ่อนๆแบบนี้นะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะมีสลักว่า Parker นะคะ สำหรับอันนี้ลูกค้าก็สั่งหลายสีนะคะ อันนี้เราก็ยกตัวอย่างมาให้ชมนะคะ อ่า ก็จะเป็นด้ามสีดำก็เลเซอร์แบบนี้นะคะ ด้ามสีเงินก็ได้เป็นแบบนี้นะคะ รุ่นถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกลื่นเช่นกันนะคะ ชื่อว่ารุ่น Herbal นะคะ Herbal Premium นะคะ สีตัวนี้จะเป็นสี อ่า สี light blue นะคะ ดูแล้วจะคล้ายๆสีเงินนะคะ คือจริงๆมันเป็นสี เอ่อ blue silver นะคะ ก็ออกมาเป็นแบบฟ้าเงินอ่อนๆนะคะ ตรงนี้มีเขียนว่า Parker นะคะ เป็นทรงแบบหมุนนะคะ เวลาเลเซอร์ชื่อนะคะ จะได้สีแบบนี้นะคะ จะออกมาคลาสสิกมากเลยนะคะ ก็ดูเรียบแล้วก็หรูนะคะ อ่า ได้สีดำนี้นะคะ สวยงามนะคะ อ่า เป็นทรงหมุนนะคะ อ่า โอเคนะคะ ค่ะ สำหรับด้ามถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตระกูล Jotter ของ Parker นะคะ อ่า ก็จะมีคำว่า Parker นะคะ สีอันนี้จะเป็นสี pink gold นะคะ ออกเป็น Jotter rose gold นะคะ เป็นสีใหม่นะคะ แหนบก็จะเป็นแนว rose gold แบบนี้นะคะ ออกเป็นชมพู ชมพู rose gold นะคะ แล้วก็เวลาเลเซอร์ชื่อจะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ อ่า หัวใจนิดนึงได้นะคะ ทรงแบบกดนะคะ ตัวนี้เป็น Jotter ไซส์ใหม่คือไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ อ่า Jotter รุ่นเดิมจะเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะ อ่า ความแตกต่างความยาวก็จะต่างกันค่อนข้างสมควรนะคะ ความอ้วนนะคะ Jotter เอ็กซ์ แอล ก็จะทรงใหญ่กว่านะคะ เป็นดีไซน์แบบกดเหมือนกันนะคะ แหนบเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น Jotter สแตนเลส แหนบสีทองนะคะ อ่า ก็มีคำว่า Parker นะคะ Made in France นะคะ แบบกดนะคะ สำหรับตัวนี้ โอเค ค่ะ สำหรับรุ่นถัดมาจะเป็น Vector นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ ทรงเปิดออกนะคะ Jotter ตัวนี้ อ่า นะคะ โอเค อ่า มาอีกรุ่นหนึ่งนะคะ จะเป็นตัว Special Edition นะคะ สำหรับตัว Jotter รุ่นนี้นะคะ มาเป็นสีแดงนะคะ มีลวดลายนะคะ เป็นรุ่น Limited นะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้วาเลนไทน์แล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำนะคะ เป็นตัวนี้เป็นด้ามสีแดงนะคะ แหนบสีเงินนะคะ แล้วก็มีลวดลายสี อ่า เป็นสีเงิน เป็นลวดลายแบบนี้นะคะ นะคะ ตรงนี้ก็จะมีคำว่า Parker นะคะ Made in France นะคะ รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกล่องอ่า Special Edition แบบนี้นะคะ เปิดมาด้านในนะคะ ก็จะมีใบรับประกันนะคะ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า อย่างนี้นะคะ อ่า สำหรับใครมองหาของขวัญวาเลนไทน์นะคะ ราคาย่อมเยานะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ Jutter Special Edition นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่แค่ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะคะ พร้อมเลเซอร์ชื่อนะคะ โอเค ค่ะ เดี๋ยวเราลองดูสำหรับรุ่นถัดไปนะคะ ตัวรุ่นถัดไปตัวนี้นะคะ จะเป็น Sheaffer นะคะ แบรนด์ Sheaffer นะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นหน้าเพจเราก็แถมให้เป็นพร้อมกล่องหนังเลยนะคะ สำหรับตัวนี้จะเป็นรุ่นราคาเริ่มต้นของ Sheaffer นะคะ วี เอฟ เอ็ม นะคะ ด้ามที่ถืออยู่จะเป็นด้ามสีน้ำเงินนะคะ ก็สีสดใสนะคะ สวยงามแล้วก็ดีไซน์ของตัว วี เอฟ เอ็ม ตัวนี้นะคะ จะเป็นทรงกระชับมือนะคะ จับเขียนสะดวกนะคะ ลื่นนะคะ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้ก็คือแถมพร้อมกล่องหนังให้นะคะ ตัวนี้จะมีคำว่า Sheaffer นะคะ เวลาเลเซอร์จะได้ออกมาสีแบบนี้นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทเองนะคะ ก็คือคุ้มค่ามากนะคะ มีหลายสี อ่า สวยงามนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เป็น วี เอฟ เอ็ม ด้ามสีน้ำเงิน ทรงลูกลื่นแบบกดนะคะ อ่า มาพร้อมแพ็กเกจแบบนี้นะคะ ก็ปกตินะคะ รุ่นนี้จะมาเป็นกล่องเล็กนะคะ ก็สำหรับช่วงเดือนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ ก็คือมาพร้อมกล่องนี้นะคะ โอเค ก็สำหรับตัวด้ามถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวปากกาแบรนด์ Artifact นะคะ แบรนด์ Artifact ก็จะมีเขียนตรงนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า Homage นะคะ อ่า เป็นสีเงินแหนบสีทองนะคะ ก็คือ Chrome Gloss นะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาเลเซอร์จะได้ชื่อออกมาสีประมาณนี้นะคะ อ่า ก็สามารถทำเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษได้นะคะ ตรงแหนบของเขาก็จะมีสัญลักษณ์ Artifact แบบนี้นะคะ ดีไซน์ตัวนี้เป็นทรงแบบหมุนนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นของ Artifact ที่ขายดีนะคะ โอเค สำหรับรุ่นถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Artifact Design รุ่นโมเดล Jetter นะคะ Jetter จะมีอยู่ด้วยกัน สาม สีนะคะ อ่า วันนี้ลูกค้าเลือกที่จะใช้เป็นสีดำนะคะ รุ่นนี้เป็นทรงแบบกดนะคะ ก็ตัวด้ามของเขานะคะ ตรงปลายตัวนี้ก็จะมีลวดลายเส้นแบบนี้นะคะ ก็ดูสไตล์วัยรุ่นนิดนึงนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ใช้งานง่ายนะคะ อ่า มีสัญลักษณ์ Artifact นะคะ โอเค ก็ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีรุ่นที่จะนำมาฝากนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับ ถ้าเกิดมีรุ่นใหม่แนะนำยังไงนะคะ จะนำมาฝากในคลิปต่อไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ